กลับมาอยู่กันต่อในช่วง Seoul Inside ครับ ตอนนี้เนี่ยพัดรออัปเดตอยู่แล้วครับ
นะครับช่วงนี้ครับกลับมาอัปเดตเรื่องราวของสาวอีโฮรีกันนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยก็หมดสัญญากับทางค่ายไปนะครับหลังจากที่เธอมีการแต่งงานไปตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของเธอนะครับว่าตอนนี้จะมีผลงานใหม่อะไรกันบ้างหรือว่าอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ หลังจากที่อีโฮรีนะครับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่แต่งงานไปกับอีซังซุนนะครับเมื่อปี สองพันสิบสาม เธอก็หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงแล้วก็ไปใช้ชีวิตเรียบง่ายกับสามีช่วงนี้เนี่ยก็เลยมีข่าวมานะครับมากมายเลยว่าอีโฮรีเนี่ยได้เป็นศิลปินไร้สังกัดอย่างเต็มตัวแล้วหลังจากที่หมดสัญญากับทาง บี ทู เอ็ม Entertainment ครับ ล่าสุดนี้ครับทางกิวจองฮวา ซี อี โอ ของ บี ทู เอ็ม Entertainment ก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าสัญญาแบบพิเศษของทางบริษัทกับอีโฮรีนะครับหมดลงแล้วแต่แม้ว่าทางบริษัทจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีโฮรีนะครับแต่ว่าในด้านการจัดงานต่างๆแต่ว่าต่อไปนะครับถ้าเกิดมีผลงานต่างๆของเธอนะครับทางต้นสังกัดก็จะมีการช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนต่อไปครับ โดยตอนนี้นะครับอีโฮรีแทบจะไม่ได้ออกสื่อใดๆและเธอก็เป็นผู้จัดการเรื่องงานของเธอเองด้วยแหละครับส่วนตอนนี้ทางบริษัทก็ยังไม่ได้ข่าวว่าอีโฮรีจะย้ายไปสังกัดใหม่ตามข่าวลือหรือเปล่าครับ ตอนนี้เหล่าแฟนคลับต่างก็สงสัยว่าอีโฮรีนะครับจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกหรือเปล่าหลังจากที่เธอเนี่ยกลายเป็นศิลปินไร้สังกัดส่วนผลงานที่ผ่านมาเธอนั้นนะครับก็มีการเดบิวต์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังครับอย่างฟิงเคิลจากนั้นก็มาออกเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับเมื่อปี สองพันสาม ซึ่งก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจนเธอก็ได้รับฉายานะครับว่า Legendary Sexy Diva แต่แล้วนะครับอีโฮรีก็ยอมสลัดคราบนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ตัวแม่หลังจากที่มีการแต่งงานกับสามีอีซังซุนโดยตอนนี้ครับเธอก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะเจจูส่วนผลงานล่าสุดเนี่ยเธอก็เป็นพิธีกรให้กับรายการ เอส บี เอส นะครับ Magic Eye เมื่อปีที่แล้วแล้วก็เป็นผู้บรรยายรายการ Take Care of My Dad สองพันสิบห้า นะครับเมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาครับ
포즈 영상입니다.
ยอมรับนะว่าก็ไม่ทันช่วงของเธอสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ไปอัปเดตเรื่องราวของเธอนะครับว่าเธอก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะเจจูก็มีความสุขแฮปปี้กับคุณสามีครับตอนนี้